คนบันเทิงแห่ร่วมยินดี จอห์น บราโว่ ดาวร้ายชื่อดังควงแฟนสาวสละโสด อบอุ่นชื่นมื่นอบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความยินดีสำหรับงานแต่งงานของดาวร้ายดังอย่างจอห์น บราโว่ หรือวิชาญมีสม นักแสดงคนดังรุ่นใหญ่ที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทบาทตัวร้าย บทบู๊คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปี โดยเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา จอห์น บราโว่ได้ควงแฟนสาวนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขของเพื่อนพ้องญาติคนสนิทที่มาร่วมยินดี ซึ่งก็มีนักแสดงชื่อดังหลายคนตบเท้าเข้ามาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปธนวรรธน์ เกรทวรินทร เต๋าสมชาย คิงก่อนบ่ายและอื่นๆ ซึ่งก็มีโมเมนต์ฮาๆเรียกรอยยิ้มให้กับคนทั้งงาน เมื่อคิงก่อนบ่ายได้รดน้ำอวยพรบ่าวสาว ด้วยประโยคสุดพีคฮาลั่นสนั่นงานเลยทีเดียว ไปชมคลิปกันจ้า หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ
กระบองยอดเพชรที่สำคัญรักน้องแนนนานๆอยู่กันไปตามหาชีวิตจะหาไม่ แอนดูแลพ่อด้วย